จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิตที่ได้ลิขิตเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Zax Team กับรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกมใน EP ที่ 19 แล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator หรือแบบแฟนๆเกมที่ชื่นชอบเกม HomeSweetHome อยู่นะครับ โดยคำถามที่จะเอามาถามเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเกม HomeSweetHomeSurvive ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติม หรืออยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนเพิ่มเติมอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และส่วนคนที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นใครไปดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่เซียนนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเซียน otto ครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันครับ
ครับผมอันดับแรกเลยครับก็อยากให้พี่เซียนเนี่ยแนะนำตัวเผื่อแบบว่าคุณผู้ชมที่มาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รู้จักพี่เซียนให้มากขึ้นกว่านี้ครับ
จริงๆส่วนตัวของผมอาจจะมีทำเพจครับ ก็ชื่อเซียน otto นี่แหละ คอนเทนต์ส่วนใหญ่ผมจะนานๆทำที เพราะว่าผมหลักๆผมก็ให้เวลากับ Online Station นะครับ แล้วก็ถ้าติดตามพวกเราจริงๆก็นะครับช่อง Online Station ก็ทั้งเพจ Online Station ก็ได้ หรือว่า YouTube Online Station ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ส่วนตัวผมเองก็จะมีเพจชื่อเซียน otto แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ลงอะไรพิเศษหรอก เพราะว่าหลักๆแล้วผมก็จะทำงานแหละ แล้วก็อาจจะมีเรื่องส่วนตัวบ้างที่จะแบบลงนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับปัจจุบันพี่เซียนก็ทำงานที่ Online Station ใช่ไหมครับที่แบบคุ้นเคยกันดีแล้วก็เป็นที่รู้จักกันก็คือแบบพี่เซียนจาก OS ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือทำงานก็ full เลยครับ ก็คือเป็นพนักงานมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แต่ปีนี้น่าจะย่างเข้าปีที่7แล้วมั้งครับ6หรือ7ได้แล้วแต่ก่อนหน้านี้ก็คือผมทำงานอยู่กับในองค์กรของ True ครับก็คือ True เนี่ยจะมีหลักๆก็คือจะมี True กับ CP ใช่ไหมครับถ้าเป็นหัวใหญ่ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแยกย่อยลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไล่ๆมาเหมือนรากต้นไม้ครับแล้วก็ของฝั่งผมเนี่ยผมสตาร์ทงานแรกที่ทำอยู่กับ True จะเป็นสมัยตอนที่เขา เริ่ม blend เกี่ยวกับ High Speed Internet แล้วก็ผมก็ไปทำเป็นเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์ว่า High Speed World ก็จะมีพวก Archive คลิปเคิร์ฟอะไรคล้ายๆกับ YouTube เนี่ยแต่ก่อนที่ YouTube จะเกิดอีก
พี่เซียนเนี่ยมาทำงานในวงการเกมได้ยังไงครับเริ่มต้นได้ยังไงมาทำกับ
ครับ
Online Station นะครับ
จริงๆ ถ้าย้อนไปก่อนเนี่ยก็คือ ทำด้านเกี่ยวกับตัดต่อมาก่อน ระหว่างที่หน่วยงานผมอะกำลังทำเกี่ยวข้องกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเว็บไซต์ High Speed World เนี่ยก็เผอิญจะมีการ
ครับ
change ก็คือมีการแบบว่าเปลี่ยนธุรกิจนะครับแล้วพอดีหัวหน้าผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเรากำลังจะไปทำช่องเกมนะซึ่งเขารู้ว่าผมอะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากๆแล้วก็ผมก็โตมากับเกมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นช่องเกมก็คือช่อง G Square ก็คือช่องเกมช่องแรกแห่งประเทศไทยนั่นแหละครับแล้วเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็เลยเข้าก็เลยจะพลัดจับผลูหัวหน้าก็ให้เข้าไปเป็น Creative กับ Information ของช่องโดยการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเกมเสร็จแล้วคราวนี้ประเด็นก็คือพอหลังจากที่ได้ทำตรงนั้นเนี่ยในตอนนั้นน่ะคนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านเกมที่สามารถออกมาพูดได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีนะมันน้อยมากเราพยายามจะหาคนแบบนั้นสุดท้ายโปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่าเนี่ยเอาโอ๊ตเลยแล้วยังไงอะก็เนี่ยพี่ ให้ฉายาแกเป็นเซียน otto อะไรเงี้ยแล้วนั่นเลยครับเป็นที่มาจุดเริ่มต้นแรกของคำว่าเซียน otto แล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวไปเลยครับ
หลังจากนั้นก็เคยแบบยิงยาวจนเป็นที่รู้จักเป็นพี่เซียน OS
อาๆใช่ครับแล้วก็อ๋อๆก่อนจะมาเป็นเซียน OS ก็คือพอหลังจากผมเป็นเซียน otto อยู่ที่ช่อง G Square ใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันก็ถึงจุดอิ่มตัวก็คือหลายๆอย่างนะครับธุรกิจมันก็เลยต้องยุบตัวลงพอยุบตัวเสร็จผมก็ตอนนี้ก็มาทำงานหลังบ้านแล้วก็ไปเป็นครีเอทิฟเริ่มจากเป็น Co-producer ก่อนช่วยเขาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ได้เป็นโปรดิวเซอร์ดูแลรายการอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นก็หน่วยงานก็จะไปทำเรื่องเกี่ยวกับเกมอะครับที่มีการแข่งขันเกมมีอะไรเงี้ยอยู่ในช่อง True Life ตอนนั้นเราก็อยู่ section เกมอะไรเงี้ยก็จะมี SF มีอะไรมีที่แบบยุคนั้นนะครับก็จะมี SF Point Blank มีอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายทอดสดไปเกี่ยวกับการแข่งขัน e-sport ในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับจะพูดว่าไงดีพวกผมมักจะอยู่ช่วงแรกๆของวงการมากกว่าก่อนที่มันจะได้รับการยอมรับจนถึงทุกวันนี้แล้วเสร็จแล้วคราวนี้ธุรกิจมันก็เหมือนเดิมครับก็คือพอมาถึงจุดอิ่มตัวเพราะตอนนั้นเกมต้องเรียกว่าเกมมันยังไม่สว่างตอนนี้คือ e-sport มีจริงแต่ว่ามันยังไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็หน่วยงานผมก็ยุบลงอีกเวลายุบอะครับมันก็จะเป็นการสลายแล้วก็ให้คนเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับหน่วยงานสังกัดอื่นก็ได้หรือจะรับชดเชยแล้วก็ออกไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เผอิญว่ามีหัวหน้าอีกคนหนึ่งก็คือพี่โบก็พี่โบแกก็บอกว่าเอ้ยโอโตะมาช่วยพี่หน่อยพี่ทำอยู่ Online Station แล้วก็พี่เนี่ยอยากจะเบรกเรื่องของคลิปวิดีโอหรืออะไรเงี้ยในยุคนั้นอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ
นั่นก็เลยกลายเป็นที่มาว่าผมก็เลยได้เข้ามา Online Station แล้วก็มาดูแล production เกี่ยวกับการถ่ายYouTube ทั้งหมดในตอนนั้นแล้วก็มาเป็นเซียน otto OS อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าขึ้นมาอยู่หน้าม่านใช่ครับ
ครับผมก็แสดงว่าก็ผ่านตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ตัวเกมหรือคำว่าเกมในประเทศไทยเนี่ยยังแบบยังไม่เป็นที่ยอมรับยังไม่มี e-sport จนปัจจุบันนี้ก็แบบเติบโตมาเรื่อยๆเป็นที่ยอมรับในสังคมไทย
ก็เรียกว่าอาชญากรรมอะเออเป็นเกมคืออาชญากรรมเลยแหละก็คือ AI โทษเกมก่อนอะเกมคือความรุนแรงเกมคือบ่อนทำลายคือนั่นโน่นนี่อะเออยุคนั้นเลยยุคยังดำสนิทเลยตอนนี้อุ๊ยตอนนี้พระผ้าขาวได้แล้วมั้ง ใครมาโทษเกมตอนนี้น่าจะอายมากกว่าน่าจะเก่าไปแล้วก็อยู่ในยุคแรกๆที่ e-sport กำลังเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับบ้านเราใช่ครับกำลังเริ่มมากกว่าใช้คำว่าเริ่มเวลาพวกผมจะเจอคนรุ่นเดียวกันเราจะเรียกว่ารุ่นถางหญ้าเวลาเราเดินเข้าป่าครับแล้วเราก็จะถางหญ้าแบบเป็นรุ่นที่แบบว่าโดนหญ้าบาดขาโดนอะไรนั่นนู่นนี่เพื่อจะถางหญ้าเปิดทางให้น้องๆรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดกันไปเรื่อยนะแต่ว่าหมายถึงว่าพูดเปรียบเปรยกันขำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เฮ้ยผมเข้าใจนะครับเขาทำให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับผมเชื่อว่าถ้าเป็นแบบคนรุ่นใหม่หรือว่าน้องๆในวันนี้เนี่ยอยากทำงานในวงการเกมเนี่ยเป็นเหมือนพี่เซียนอย่างเงี้ยอยากมาอยู่หน้าบ้านอยากมาทำอะไรก็ได้ที่แบบเกี่ยวกับเกมหรือคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเกมเนี่ยพี่เซียนพอจะมีเทคนิคหรือว่าคำแนะนำให้กับน้องๆรุ่นใหม่ไหมครับผม
อือๆๆ อย่างแรกก่อนเลยผมว่าภาษาที่ผมชอบพูดก็คือจับพลัดจับผลูมานะตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงแล้วงานจนมาถึงจุดๆเนี้ยอันที่จริงมันก็เป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรบางอย่างเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมจะแนะนำใครสักคนจะบอกให้เขาเตรียมตัวให้พร้อมหมายความว่าคือผมอะใช้
ครับ
ทั้งความรู้ใช้เขาเรียกว่าอะไรการประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับเกมต่างๆหรืออะไรก็ตามผมได้จากประสบการณ์ด้วยตัวผมเองเพราะว่าที่มหาลัยไม่มีสอนในยุคของผมเรื่องเกี่ยวกับเกมเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีทางเลยผมจำได้เลยว่าผมเรียนจบต่างหากหลังจากจบไปแล้วปีหนึ่งแล้วมันถึงจะมีการออกแบบเกมคอมพิวเตอร์หรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหาร
อืม
e-sport เข้ามาคือมันคือโอกาสที่โชคดีสำหรับน้องๆรุ่นนี้ที่ได้เรียนแนะนำน้องๆอย่างแรกก่อนเลยสิ่งแรกที่ต้องรู้ก่อนเลยคือชอบอะไรในตัวมันคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะทำอะไรกับมันได้บ้างคุณชอบอะไรกับมันได้บ้างคุณชอบมันจริงๆหรือแค่เล่นมันเฉยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่คนเราจะทำอาชีพเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเราเองได้ไปตลอดหรือไปต่อไปได้มันต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ความขยันอยู่พอสมควรเพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่าในยุคถ้าพูดกับน้องเด็กยุคนี้เลยต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันคือต้องแข่งขันสูงมากเนี่ยอย่างวันนี้ตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายที่จะให้ทุกคนได้โชว์ศักยภาพการเป็นสตรีมเมอร์คุณก็สามารถที่จะเป็นสตรีมเมอร์ได้ทันทีณวันนี้เวลานี้น้องๆอายุ 6-7 ขวบก็ทำได้ใครก็ทำได้วันนี้คุณเป็นได้เลยนั่นหมายความว่าคุณต้องพร้อมหมายถึงว่าคุณพร้อมหรือยังอายหรือเปล่าหรือชั่วโมงบินยังน้อยผมจะชอบเรียกการที่ไม่คล่องหรือการที่ยังทำอะไรแล้วไม่เก่งหรืออะไรเงี้ยผมจะเรียกไอ้สิ่งเหล่านั้นว่า ชั่วโมงบินให้ตายยังไงคุณก็ต้องมีชั่วโมงบินหมอก็ต้องมีคนไข้ให้ได้รักษาคือถ้าเกิดตราบใดที่คุณยังไม่ได้ลองทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เห็นภาพขึ้นมาชัดๆโอกาสของการที่มัน จะเห็นตัวคุณเองว่าคุณจะทำอาชีพเกมได้หรือเปล่าอันเนี้ยเป็นเรื่องยากถ้าเราเจาะจริงๆวงการเกมตำแหน่งงานมหาศาลมากผมเคยพูดที่ไหนสักที่นี่แหละที่บอกว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านเราศึกษาให้ดีจะรู้ว่า วงการเกมทำรายได้ได้มหาศาลและสร้างงานได้อีกมหาศาลเลยแต่เพียงแต่ตอนนั้นน่ะเขาก็ยังไม่เข้าใจว่า e-sport คืออะไรแล้วเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเกมมันทำอะไรได้บ้างได้หมดทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังฝ่ายข้อมูลก็ได้ซึ่งเนี่ยมันก็แยกเป็นคนๆอีกหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ค่อยรู้สึกทำงานกับคนหลายคนแล้วเราไม่เป็นไม่เก่งทำคนเดียวได้ก็ลองตีสคริปต์ดูแล้วก็ลองตีเกมที่เราเล่นดูหลังจากนั้นก็ลองอัดคลิปแล้วก็ลองนำเสนอดู YouTube ตอนนี้คือแพลตฟอร์มที่เอาไว้สำหรับโชว์ฝีมือตอนนี้มันเยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสที่ดีกับน้องๆรุ่นด้วยครับ
โอเคครับน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยแบบเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีอะไรให้ทำมีโอกาสเยอะมากที่ให้โชว์ผลงานใช่ไหมครับแบบเยอะมากจริงๆเยอะเยอะกว่ารุ่นก่อนๆอีก
เส้นทางมันมหาศาลมากครับแต่ในทางกลับกันเองมันก็นั่นก็หมายถึงว่าคุณเองก็จะต้องเจอ
ครับ คู่แข่งเยอะ
คู่แข่งเยอะใช่ครับเพราะฉะนั้นคุณเองก็จะต้องเตรียมพร้อมให้ดีรับกับโอกาสที่มาอะไรประมาณเรื่องนี้ครับถ้ายังไม่พร้อมไปมีชั่วโมงบินเยอะๆก่อนแล้วค่อยลงตลาดให้พร้อมครับประมาณนั้นแล้วไม่แน่ระหว่างที่คุณกำลังเตรียมตัวคุณเองเพื่อให้คุณพร้อมเนี่ยวันนั้นคุณอาจจะเจอเส้นทางบางเส้นทางที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้
ครับผมโอ้โฮขอบคุณมากครับข้อมูลแน่นมาก
ครับ ได้ๆ <chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันเป็นประสบการณ์ที่พี่ทำงานมาแค่นั้นเอง
ครับผม ครับผมแล้วก็ไหนๆวันนี้ได้สัมภาษณ์กับพี่เซียนที่เป็นแบบทำงานเกี่ยวกับเกมอยู่ในวงการเกมวันเนี้ยผมก็มีคำถามเกี่ยวกับเกมเนี่ยมาถามผมอยากถามพี่เซียนว่าสำหรับเกมแนว1สู้4เกมเนี้ยครับพี่เซียนอยากให้มีผีตัวไหนที่จะมาเป็นผู้ล่าภายในเกมครับ
ครับ ครับ โอ้มหาศาลเลยก็อย่างที่เรารู้กันอะนะก็คือ Home Sweet Home ความจริตของมันคือวัฒนธรรมเรา
ครับ
มันคือบ้านเราเวลาเราเล่นเนี่ยมันคืออะไรที่แบบว่าเฮ้ยแม่งคือบรรยากาศต้นไม้บ้านเราฉากเนี้ยก็คือฉากที่เราคุ้นเคยที่เรารู้สึกแล้วเราจะ inner เข้าไปว่าเออมันจะได้อารมณ์ที่ต่างมากกับเกมสยองขวัญต่างประเทศผมว่ามันควรจะต้องเป็นนักล่าที่เป็นสายเลือดของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งผีต่างๆที่เราคุ้นเคยดีอะไรอย่างงี้แล้วก็สเกลแปลกๆที่เราไม่เคยเจอถ้าให้ผมวาดฝันนะผมขออภัยคือวันนั้นวันที่ไปได้ test ตัวทดลองตัว beta นี่รู้สึกว่าจะได้เป็นทีม content ไปมั้งผมไม่ได้ไป
ครับ
ถ้าถามผมนะผมมองว่ามันควรจะสร้างความต่างให้กับเกมอื่นได้ในระดับหนึ่งเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้กระแสการเกมแนวนี้มันเยอะมันต้องมีแบบกระสือไหมเราไม่เคยเจอแบบ
อา
ผู้ล่าแนวลอยว่ะ แล้วแม่งลอยแบบลอยอิสระจริงนะแต่มันต้องมีข้อเสียและข้อด้อยบางอย่างอะแต่มันลอยอิสระนะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะคือแม่งแบบแม่งหลอนเลยอะคือตอนนี้คือ
อา
Survive นี่แม่ง <chuckles> จะเอายังไงดีวะแม่งลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นหนึ่งสองก็จะเป็นแบบเปรตไหมโอ้อันนี้ล้ำเลยมึงสูงมากมึงสูงแบบ2-3ชั้นแล้วมองลงมาแล้วแบบโอ้โหมึงเห็นพื้นที่หมดเลยแต่มันอาจจะลำบากก็ได้นะแล้วมองลงมาแล้วเอามือตบหรือเอามือจับอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะช้าและลำบากมันเจ๋งนะผมว่ามันต่างนะอะไรอย่างเงี้ยกระหังไหม
ครับ
กระหังไหมคือบินเลย
อืม บินได้เลย
วิ่งวิ่งก็บินได้เลยอะไรประมาณเทือกนี้ครับซึ่งโอ้มันเท่เลยนะมีความรู้สึกว่าเราทำได้นะมันเป็นการ adapt นางไม้อย่างเงี้ยเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินแบบบนพื้นที่ทั่วไปเราจะย่องๆแต่ถ้ามีต้นไม้เราสามารถ warp เข้าไปต้นไม้เว้ยแล้วไปโผล่ต้นไม้ต้นอื่นได้โอ้เร้าใจดีเหมือนกันอันนี้แบบเวลาเดินพื้นธรรมดาเดินช้าแต่ถ้าให้อยู่ต้นไม้เมื่อไหร่คือ warp ไปอีกที่หนึ่งแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ไวอะไรอย่างเงี้ยโอ้สนุกมีอะไรอีกอะโอ้นี่จินตนาการพรั่งพรูเลยนะผีตานีอันนี้อาจจะ concept ใกล้กันแต่อาจจะแบบอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแยกได้แยกได้อะไรเงี้ยอุ้ยนึกไม่ออกอะเยอะอะแก
อาครับ ผีพรายอา
อะไรอย่างเงี้ยเออเออใช่ๆอะไรซึ่งนั่นแหละผมมีความรู้สึกนะผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราสามารถสร้าง mechanic บางอย่างสร้าง engine บางอย่างที่สามารถไปรับและ support ความเชื่อของเราแล้วสร้างมันเป็นรูปเป็นร่างได้ มันเท่จริงถึงแม้แบบขอโทษนะแต่ขออนุญาตเปรียบเทียบกับเกมเกมหนึ่งที่แบบดังมากเล่นกับอะไรอะคนผีผีมันก็เป็นอะไรผีพยาบาลผีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งแบบ safe safe ในความหมายผมคือแบบมันก็เก่งของมันนั่นแหละแต่มันเป็นผี safe อะผมอธิบายไม่ถูกขอโทษอย่างเงี้ยอย่าว่ากันงี้สมมุติว่าได้
อาเข้าใจครับ
ทำขึ้นมาแล้วเป็น เป็นผีแม่ย่านาคนะมึงตายกูบอกเลย <chuckles> คือแค่คิดอะยืดมือได้คิดภาพออกไหมตีลังกาได้โอ้โฮ แค่คิดก็โหดแล้วคือมันต่างชั้นกันอะ
คือเหมือนคนละชั้นเลยอะ
ใช่ๆๆซึ่งนั่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะซึ่งนั่นหรือเปล่าคือคำตอบของเกมHome Sweet Home ในเวอร์ชัน Survive หรือเปล่าว่าคือมันไม่ได้ Survive จริงอะกูกำลังจะมาโดนถวายมากกว่ากูไม่ใช่ Survive กูคือเหยื่อ <chuckles> เข้าใจความหมายใช่เปล่าเอออะไรอย่างงั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้
เข้าใจครับเข้าใจครับ ถ้าแบบผู้ล่าแบบโหดขนาดเนี้ย
อา
ตัดภาพมาเป็นฝั่งผู้รอดชีวิตนะครับฝั่งผู้รอดชีวิตเนี่ยพี่เซียนคิดว่าอยากให้มีแบบ item หรือว่า skill อะไรในการที่จะต่อกรกับผี
สุดท้ายแล้วอะมันก็คือความเชื่อสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่เราคุยกันมันคือความเชื่อเพราะฉะนั้นความเชื่อจะหักล้างกันเองครับมันก็จะเป็นความเชื่ออะไรที่ช่วยเหลือเรามากมายจริงๆมันเจ๋งจะตายนะคือเราสามารถผนวกทุกอย่างเข้ากับระบบเกมได้หมดเข้าสารเสกสมมุติว่าผีพรายหรือผีอะไรสักอย่างอะมองหายากมากแต่ถ้าเกิดคุณมี item น้ำตาสุนัขอะไรสักอย่างใช้แล้วมันจะทำให้คุณเห็นตัวนี้ง่ายขึ้นคุณก็สามารถปราบผีตัวนี้ได้ง่ายลงอะไรอย่างงี้เข้าสารเสกสายสิญจน์ไหมเวลากางสายสิญจน์แล้วจะทำให้ผีเดินมา เดินยากหรือสายสิญจน์พันต้นไม้ไว้เลยผีก็จะไม่สามารถออกจากต้นไม้ได้หรือไม่สามารถสิงต้นไม้นั้นได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมว่าตัว Home Sweet Home ต้องทำการบ้านว่าเออใช่เพราะด้วยความมันเก่งมากขนาดเนี้ยเราจะต้องหาวิธียังไงเพื่อที่จะใช้วิธีเดียวกันอย่างเขามีเรื่องอะไรนะการกลั้นหายใจเปล่าหรือการทำอะไรสักอย่างแล้วทำให้ผีมองไม่เห็น
อา ครับผม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็น Home Sweet Home เวอร์ชันแบบที่ฉีกออกไปเพราะมันใช้ความเชื่อมันไม่ได้ใช้ physical แล้วอะมันใช้เรื่องความเชื่อมาใส่เข้าไปอะมันจะต่างประมาณเทือกนั้นอันนี้ความคิดพี่เฉยๆแบบบ้าๆบอๆด้วยความที่มันเป็นเรื่องของผีด้วยเรื่องของอะไรด้วยอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าทำแบบที่พี่ว่าแม่งเจ๋งดีว่ะ
ครับผมโอ้โฮขอบคุณมากครับพี่เซียนครับสุดท้ายแล้วครับอยากให้แบบ
เออ ครับ
พี่เซียนเนี่ยฝากผลงานแล้วก็พูดถึงทีมงานผู้พัฒนาเกมสั้นๆสักหน่อยครับพูดถึงพี่แซคก็ได้ครับผม
โอเคครับก็ติดตามOnline Station ฝากด้วยแล้วกันนะก็ช่อง Online Station นะครับก็จะเป็นช่อง Official ที่เป็นสื่อของเกมครับก็จะมี Entertainment อยู่ในนั้นด้วยนะครับเรื่องราว Pop Culture ด้วยแต่ว่าจะเดี๋ยวถ้ายังไงลองฝากเข้ามาติดตามแล้วก็แน่นอนว่าได้เล่น Home Sweet Home นะครับ Survive แน่ๆส่วนผมตัวผมเองก็ตามได้นะครับที่เพจแล้วก็ช่อง เซียนโอ๊ตโตะ นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมแอบคุยกับพี่แซคบ้างผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะผมจะคุยกับใครก็ตามทุกคนต้องใช้คำนี้แล้วกันว่าพวกเราก็คือยุคของการบุกเบิกเหมือนกันทุกคนก็ต้องต่อสู้จะมีค่ายเกมสักกี่ค่ายที่กล้าต่อสู้แล้วก็จนมาได้รับการยอมรับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตแล้วก็ขึ้นมามี product อยู่ใน shelf ของ Steam ผมบอกเลยว่าแบบตอนแรกผมก็ไม่เคยคิดนะยิ่งได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศเล่นแล้วแบบผมประทับใจแทนทีมงานแล้วก็ ถ้าจะบอกก็คือให้กำลังใจดีกว่าครับผมจะให้กำลังใจทีมงานแล้วกันครับว่าสู้ๆเพราะว่าให้ตายยังไงคุณนอกจากคุณจะทำเกมไทยแล้วก็ยังเป็นหน้าเป็นตาให้กับน้องๆรุ่นใหม่ มันก็จะย้อนกลับไปเป็นต้นแบบที่จะทำให้น้องๆอะได้ติดตามหรือได้สร้างฝันกันผมเข้าใจสถานการณ์ด้วยสถานการณ์ทุกวันนี้ด้วยอะไรก็ตามผมเข้าใจเลยว่ามันลำบากมากในการจะสร้างหรือว่าในการจะทำ product ตัวนี้หมายถึงเกมอะนะครับอยากให้ทำแล้วผมจะรอเล่นแล้วกัน
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เซียนมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอยากให้ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ท่านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แมนนี่แบ็กจาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ก็ตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม?